อ่ะต่อต่อ Avanza Avanza นะครับ ปีหนึ่งสามนะครับ ออโต้ หนึ่งจุดห้า เอส นะจ๊ะ แม็กสิบเจ็ดนะครับ ยางหนึ่งแปด ชิวๆเลยนะ ขับ ขับได้เลย ขับเที่ยวได้สบายๆนะ เจ็ดที่นั่งนะครับ เนี่ยเจ็ดที่นั่งนะ สบายๆเลยเห็นไหมนะครับ <coughs> มาด้าสองยังอยู่ยังอยู่นะครับมาด้าสองยังอยู่ สวยๆนะครับ สามแสนกว่าบาทนะครับ มาด้าสองออโต้นะดีเซลขับสี่นาวาร่าขับสี่นะครับ ขับสี่ช่วงนี้ขายดีมากเลยนะ มาหมดมาหมดนะครับ เหลือคันเดียวแล้วเนี่ย คันนี้ก็สีขาว Black Edition สีขาวนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ คันนี้รุ่นขายดีคันหนึ่งมาหมดมาหมด โอ้นะครับ โคโรล่า ห้าหมื่นเก้าหาที่ไหนวะเนี่ย เกียร์ธรรมดานะ นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ มาด้ามาด้านะครับมาด้ามาด้ามีหลายคันมาดูกันได้ ออโต้เกียร์ธรรมดามีหมดนะครับเบนซ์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 แวนเบนซ์แวนหกแสนหกแสนนะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้วิสวิสนะครับวิสหนึ่งสดสดขายหนึ่งเก้าเก้าเท่านั้นนะวิสวิสรถสวยนะครับเดิมๆบางๆ มีซันรูฟด้วยเห็นไหมซันรูฟซันรูฟนะครับเดิมๆบางๆจัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะครับจัดไฟแนนซ์ขายสองแสนสองนะนะครับ ถ้าใครซื้อสดก็หนึ่งเก้าเก้าเลย เอาไปเลยนะจ๊ะนะครับสองคันสองคันนะครับสองคันโปรตอนโปรตอนแวนนะครับสองแสนแปดนะครับรถตัวท็อป หนึ่งจุดหก เทอร์โบนะ บี เอ็ม บี เอ็ม ซีรีส์สามยังอยู่ยังอยู่มาดูกันได้มาดูกันได้นะครับมาดูกันได้ซีรีส์สามยังอยู่เลยนะครับนะมาดูกันได้มาดูกันได้ บี เอ็ม ซีรีส์สาม เอ็กซ์ สาม นะไม่ใช่ซีรีส์สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม มาดูกันได้นะครับ